เนี่ยอยู่นี่หันอยู่เนี่ยเขาอยู่ข้างในเนี่ย ความรู้สึกตัวดี
เขาต้องมัดเชือกไว้
มัดก่อนนะครับ คนลงไปบ่ได้เสียครับ เดี๋ยวรอสักคำ
มีคนตายเหรอ
ที่เป็นหลักขึ้นมาสี่คนอ่ะลงลงแล้ว เออเออลงวะ อันนี้
ก็โทรบานมาหาแล้วผม
แล้วก็ภายใน ภายใน
สถานการณ์ผู้บาดเจ็บเป็นไงครับ
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บนะครับมี ทั้งหมด สี่สิบเก้า รายนะครับ สี่สิบเก้า ราย แบ่งเป็นสีเขียว ยี่สิบเจ็ด ราย แล้วก็สีเหลือง ยี่สิบ ราย สีแดง สอง ราย ตอนนี้นำส่งโรงพยาบาลไปทั้งหมด เหลือติดภายในรถทัวร์อีก สี่ คัน สี่ คนครับผม
ถ้าเรารอรถมา
มันตึงก่อนโซ่ตึงก่อน ก็ต้องหาเชือก หาถามถามโซ่เขามีก็
เดินหน้ามาเลยครับ ถึงวันนี้มันต้องขวาไม่ต้องเอาละรออย่างเดียว ถึงวันนี้ละ เดี๋ยวรถออกไปเลยรถออกไปเลย
ไปเลยไปเลย
ออกไปเลยครับ โอเคโอเคโอเคคนเจ็บคนเจ็บที่อยู่ฝั่งนู้น พอได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรถดึงมารถดึงมาละ เป้ตึงได้ครับเป้ตึงได้
รถพยาบาลมา
หวานมีรถแล้วนี่ หวานใหญ่อยู่รถ
เอาพังแล้วพังเลยพี่ฟังพูดเลยพี่พี่ตุ้มเลย ตุ้มฟังลายเลย เอา
ว่ากันเลย
บอลมีข้าวให้กันไป
ไม่ไงเดี๋ยวมุด
ได้ข้าวให้เลย ไปเถอะเข้า เอาลงไปก่อน เอาขึ้นกาได้ครับพี่เอาเปรียบกัน
มุดตัวน้อยๆนะถอดไฟออก เอามวยมวยถอดไฟออก
ตาตา
มันเป็นสองเลนเลยมันตุก
ไอ้แว่นตาใส่ก็ไม่ไปทำ
ฮะ
เอาใส่ไป
ไม่
ถอดแว่นตาออกก่อนคนนี้
อย่าอย่าลงไปกันกี่คน
ตัดจีดลงอ่ะแปม
นั่นนั่น
ไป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 
เนี่ย เข้าตากันมั้ง
เอาของเอาของขึ้นมา
แนมเพยจืด
หมื่นนะ เส้นนี้พี่ใหญ่
เจ็ดนี่ปลอดภัยนะครับส่วนยี่สิบนี่ก็คือยี่สิบเจ็ดนี่สีเขียว ยี่สิบนี่สีเหลือง
มามามาใจเย็น
บอสบอสบอส
สีเขียวเดินได้ ระวังเท้าระวังเท้า
กำเตียวแกหน่อยเตียวแกจะหลุด
เจ็บไหนบ้าง
ไอ อันนี้คนสุดท้ายใช่ไหม เฮ้ยเนี่ยนี่คนสุดท้ายคนที่สี่แล้วเนี่ย
ยังไงตะกี้ไม่ตึกสีนั่นก็ ลองคนตั้งไหนใช่ผมหรอก
อ่าอ่าปีแล้วเออนี่ปีนั่นเช็คอะไรของเรา
เพราะว่าตะกี้มันมีโต๊ะข้างกับพี่นะ
ฮะ
โต๊ะข้างมันมีคนนะเดี๋ยวมาละพี่ขึ้นมาพอพอเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ค
ยังไม่สรุปครับตรงนี้
ไม่น่ามีปัญหา ใช้เวลาอีกไม่นานครับเดี๋ยวได้ปล่อยถนนปล่อยลง ได้ปล่อย
ปีห้าสิบ
เผื่อไว้เผื่อไว้ เอ้าลองดูหน่อย
พยายามเช็ค
คนจะออกได้ตะกี้ตะกี้คนออกด้านข้างนั่นหรอกที่ว่ากระจกแตกนั่น ออกได้บ่มีครับที่ห้อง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 น้ำกับบ่มี มันจะมีห้องน้ำมันกับบ่มี
ที่ขวาที่เขาห้องซื้อคือว่ามันจะตก
พอลงบ่ได้มันจุ่มไปในดิน
ได้แต่ยังเดี๋ยวเจอล่างเอารถยกดึงขึ้นมาเลย
ไปสามต้องการ บอกไปละพอพอพอบ้านหาก็ยังเล่นสองกัน
ช้อนพริกแดงเขียงช้อนพริกแดงเขียง ช้อนพริกแดงเขียง เวนรุ่นเสิร์ฟเวนรุ่นเสิร์ฟ
กัน รถรถเหรอฮะ ลองเล่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงครับ
หนูไม่รู้อะค่ะพอรู้สึกตัวอีกทีคือรถมันคว่ำตกเหวไปแล้วค่ะแล้วก็
อืม
พอพอหนูรู้สึกตัวคือแบบสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอดหนูก็เลยถีบถีบตรงที่ทางไม่ใช่ค่ะที่เขาเอาไว้ประตูเล็กๆนะคะ
ประตู อ่าอ่า
ค่ะหนูก็เลยถีบออกมาแล้วก็ออกมาได้ ปีนออกมาเป็นคนแรกเลยค่ะ
เออ แล้วเห็นเห็นมันอะไรไหมเกี่ยวกับ
ไม่เห็นเลยค่ะ
เหรอ
มืดมืดมืดมากเลยค่ะตอนนั้นมืดแบบมืดแปดด้านเลย
อืม คิดว่าตายแล้ว
คิดว่าตายแล้วค่ะคิดว่าตายแล้วตัวเองต้องตายแน่ๆเลยเพราะว่าคนลงไปกอง ข้างหลังหมดเลยอะ
แต่เห็นเห็นเห็นหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม เขาบอกว่าฝนตกใช่ไหม
เขาบอกว่าฝนตกค่ะว่าฝนตกถนนลื่น
อ๋อแล้วแล้วตอนน้องออกมาเนี่ยมุดออกมาเป็นไง
ก็
ฝนตกอยู่
ไม่ตกค่ะมันออกชื้นๆเหมือนแบบอากาศตอนเช้าเนี่ยค่ะ
อ๋อ อืม
ต้องต้องปีนออกจากรถเสร็จแล้วก็ต้องปีนขึ้นมา
เยอะไหมฮะ ประมาณ สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบเจ็ดคนในรถ
สี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ค่ะ
อืม โอ้ พี่จัก จากไหนนะพี่ จากเชียงรายจาก
กรุงเทพไป เชียงแสนครับ
อ๋ออันนี้อันนี้รถขาขาขึ้นอยู่ฮะ ผู้โดยสารกี่คนนะฮะ
มาสี่สิบสี่
สี่สิบสี่ ตอนนี้ตอนนี้มีรถมาสแตนบายอย่างเงี้ยฮะ เกี่ยวกับ ขนท้ายผู้โดยสารนี่นะ
แต่แต่ต้องมีรถไปรับผู้โดยสารกลับถึงบ้าน
อันนี้ก็คิดว่าเป็น เกี่ยวกับฝนตกอย่างเดียว
ครับผม แล้วก็ถนนลื่นครับ
ครับ